นบีละศีลอดวันนบีถือศีลอดวันจันทร์ เป็นวันเกิด ของท่านนบี แล้วก็ เราถือศีลอดวันจันทร์ เป็นการเฉลิมฉลองใช่ไหม คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยชอบที่จะถือศีลอดวันจันทร์ และวันพฤหัส คือที่นบีชอบที่จะถือศีลอดวันจันทร์เพราะเป็นวันที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เกิด อีกอย่างหนึ่งก็คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชอบที่จะถือศีลอดวันจันทร์และวันพฤหัสอันเนื่องมาจากว่าการงานนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มาลาอิกะฮ์น่ะ ยกขึ้นไป นะครับนะไม่ใช่ว่าเป็นการเฉลิมฉลองผมกำลังผมผมเข้าใจว่าพี่น้องกำลังจะสื่อถึงอะไรอะนะ นะครับไม่ใช่ว่าเป็นการเฉลิมฉลองนะไม่ใช่ พี่น้องครับ ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาจะส่งมาลาอิกะฮ์มาอยู่กับเรา เราเนี่ยไม่ได้มีชัยฏอนอยู่ข้างๆอย่างเดียวนะ ผมบอกพี่น้องทุกคนมีชัยฏอนอยู่ข้างๆทั้งหมดพี่น้องเชื่อผมป่ะ มีจริงๆมีกอรีนแต่ไม่ใช่แค่นั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยมาอยู่กับเราทุกคนเลยทุกคน มาลาอิกะฮ์จะมีเวรกันด้วยอ่ะผมคุยให้เข้าใจง่ายๆเป็นวินเปลี่ยนกะ มาลาอิกะฮ์จะมาเปลี่ยนกะกัน มาลาอิกะฮ์ท่านนี้อ่ะอยู่กับเราแล้วขึ้นไปยังอัลลอฮ์อ่ะพอเวลาขึ้นไปยังอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์อีกท่านหนึ่งก็มาแล้วอ่ะมาลาอิกะฮ์อีกท่านหนึ่งก็ขึ้นไป มีสองช่วงในหนึ่งวันใครรู้บ้าง เดี๋ยวนี้อ่ะแถมแถมไก่เชียงหน่อยนะใครตอบได้นะ <laughs> ได้เลยได้เลยอ่ะ ช่วงไหนบ้าง มาชาอัลลอฮ์ แล้วก็ ซุโบฮ์ เอาเลยสิ ต้องอ่ะแบมือแล้วด้วย อ่าอ่าล้อเล่นนะนะครับแค่นี้ก็ดีมากๆแล้ว ช่วงอัสรีกับช่วงซุบฮีเวลามาลาอิกะฮ์ลงมาอีกท่านหนึ่งก็ขึ้นไปพอเวลาขึ้นไป ถึงช่วงเวลาซุบฮี มาลาอิกะฮ์ที่อยู่กับเรามาทั้งวันก็ขึ้นไปยังอัลลอฮ์ตะอาลาพอเวลาขึ้นไปแล้วนี่ไม่ได้ไปตัวเปล่าๆเอาอะไรไป เอาการงานไปด้วย อ่าเอาเอาการงานของเราเนี่ยขึ้นไปด้วยพอเวลาขึ้นไปแล้วอัลลอฮ์ถามเฮ้ยเป็นยังไง จากจากบ่าวของฉันมาเนี่ยในสภาพที่เขานั้น ทำอะไรอยู่ อัลลอฮ์ถามมาลาอิกะฮ์อ๋อ ยาอัลลอฮ์ฉันจากบ่าวของพระองค์มาเนี่ยในสภาพที่บ่าวของพระองค์นั้นเราทำอะไรอยู่เอาเราทำอะไรอยู่ <laughs> เรานี่ละหมาดอยู่แต่ถ้าใครหลับอยู่มาลาอิกะห์ก็จะไปบอกแบบนั้นแหละยัดตังมาลาอิกะห์ได้ไหมเอาเอาไป ขอละกัน ให้ไก่เชียงไปสักสองถุงอะมาลาอิกะห์เอาไปแต่ว่าไปไปบอกกับอัลลอฮ์แบบนี้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มาลาอิกะห์ไม่กินไม่ดื่มไม่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลาอิกะห์ทำไมครับบอกความจริงทุกประการเลยเราหลับมาลาอิกะห์ไปบอกเราหลับเราตื่นเราทำเอมันอิบาดะห์อัลลอฮ์จะนำสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยไปบอกโทษมาลาอิกะห์ก็จะนำสิ่งต่างๆที่เรากระทำอยู่นั้นไปบอกกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นนบีชอบที่จะถือศีลอดวันจันทร์
ปกติคนตอบได้เดี๋ยวอาจารย์เขียนคำ
อ่าได้เลยจ้ะอ้าวใครตอบได้มาแล้วเมื่อกี้นี้ อ้าวหนึ่งคนเมื่อกี้รับไปก่อนเลยอ่าบางแล้วบางแล้วไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวให้บางแล้วมาเอาไป นะยาซากัลลอฮ์ขอบคุณมากๆเลยมีส่วนร่วมเนี่ยเรียนต้องแบบนี้ เพราะฉะนั้นการถือศีลอดในวันจันทร์เป็นวันที่นบีรักนบีชอบที่จะถือศีลอดวันจันทร์เพราะเป็นวันที่นบีเกิด และเป็นวันที่การงานจะถูกนำขึ้นไปยังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองนะครับนะ ประการต่อมา การจัดงานวันเกิดในสมัยนบีมีประชาชนยะฮูดจัดกันไหม แล้วทำไมนบีถึงไม่จัด ทำไมนบีถึงไม่จัดผมบอกพี่น้องแล้วนะว่าการจะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นนบีจะต้องได้รับรับอะไรเอ่ย รับวะฮีที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบี ละหมาดนบีละหมาดแบบคิดเองปะ ไม่ใช่ หลักฐานคืออะไรวะมายันติกุอานินฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮามุฮัมมัดนั้นไม่ได้คิดเองเออเองไม่อินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮาแต่สิ่งที่มุฮัมมัดเอื้อนเอ่ยพูดออกมาปฏิบัติกระทำยอมรับเป็นวะฮีที่มาจาก พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเมื่อไม่มีวะฮีมาให้ปฏิบัติ ซึ่งอิบาดะห์ทุกอย่างจะต้องมี วะฮี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นวะฮีที่อินฮามให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อไม่มีวะฮีมันก็ไม่ใช่อิบาดะห์และนบีก็ไม่ได้ปฏิบัติถามยะฮูดนาซอรอจัดกันหรือเปล่า ปรากฏไม่มีหลักฐานนะครับนะแต่กับนบีนบีอะไรนะนบีอีสาเขามีการเลยเถิดกัน เขามีการเลยเถิดกันนั่นคือพวก นาซอรอพวกยะฮูดพวกอาลุนกิตาบแต่ถามว่าถ้าเราไปปฏิบัติแบบเขาล่ะก็นบีบอกไงพวกเจ้าทั้งหลายอย่าทำกับฉันเสมือนกับที่พวกอาลุนกิตาบพวกยะฮูดนาซอรอทำกับนบี อีสาและเราจะไปทำได้ไง เพราะฉะนั้นไม่มีตัวบทหลักฐาน ประการต่อมา นบีบอกว่าท่านอย่ายกย่องฉันเหมือนกับนบีอีซาบุตรของมารยัมคำพูดของนบี ในหลักฐานห้ามทำเมาลิดใช่ไหม <laughs> เออคือพี่น้องเรารู้อยู่แล้วละมั้งเนี่ยฮะที่เขียนมาเนี่ย ฮะ เออ <laughs> ก็ใช่นั่นแหละครับก็คือตัวบทที่ผมยกไปเมื่อสักครู่นั้นแหละเมื่อไม่มีการเลยเถิด นะซึ่งพวกอาลุนกีตาบก็จะไปเลยเถิดกับนบีอีซาเนี่ยไม่ได้ นัศรอเนี่ยจะไปเลยเถิดกับนบีอีซาเนี่ยไม่ได้ นะนบีบอกว่าอย่าเลยเถิดเหมือนอย่างกับพวกเขาที่เลยเถิดกับนบีอีซาอย่าเลยเถิดกับใครอ่ะอย่าเลยเถิดกับฉัน แบบเฉียกเช่นที่คนยุคก่อนไปเลยเถิดกับนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะ เป็นหลักฐานห้ามทำเมาลิดไหมเมาลิดเขาทำกันยังไงล่ะ เมาลิดทำกันยังไงเขา เลยเถิดกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่า ในบัรซันยีมีอะไรเขียน อ่าพี่น้องว่าในบัรซันยีมีอะไรเขียน ฮะมีบทกลอนที่
ที่เป็นชิริก
เป็นชิริกไปขอต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น เมื่อเลยเถิดต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และมันเป็นชิริกมันเป็นสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ให้ทำพี่น้องจะทำไหมล่ะ เราก็ไม่ทำแค่นั้นแหละครับ มันมีรายละเอียดนะแต่อันนี้พี่น้องถามมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ทำในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกเอาไว้ วิธีการแสดงความรักต่อท่านนบีพี่น้องดูนะ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เขาแสดงความรักด้วยกับการยึดถือ การปฏิบัติการเชื่อในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนพวกเขานบีปฏิบัติแบบไหนอย่างไรเหล่าบรรดาซอฮาบะห์พยายามที่จะปฏิบัติให้เหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าซอฮาบะห์ทำแบบนี้ทำไม เขาเขารักท่านนบี เพราะเขารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาภักดีนอบน้อมปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่รักนบีแล้วไปฟื้นฟูพิธีกรรมของชีอะห์ เมาลิดมาจากชีอะห์
ราชวงศ์ฟาติมี
ราชวงศ์ฟาติมียะห์นู่นที่อียิปต์ที่ไคโร รักนบีไม่ใช่ว่าไปฟื้นฟูพิธีกรรมของชีอะห์ไม่เอา พี่น้องครับมันเป็นพิธีกรรมของพวกชีอะห์แล้วจะเอาสวรรค์ที่ไหนอ่ะมาอัพนะ แรงไปปะ ไปเรียนแบบชีอะห์เหรอ ไม่เอานะพี่น้องนะ นอกจากไม่ได้สวรรค์แล้วนี่พี่น้องครับการ ทำ พิธีกรรมเมาลิดเป็นเรื่องที่ศาสนา เขาบอกว่า มันเป็นการทึกทักกันเอาเองนบีไม่รู้เรื่องซอฮาบะห์ก็ไม่ปฏิบัติฉะนั้นถามว่าเมาลิดผิดศาสนาหรือไม่ก็ตอบว่าผิดแน่นอน ถือเป็นการแอบอ้างต่อเติมศาสนา อ่าเป็นบิดอะห์ นะครับและก็เป็นสิ่งที่บิดอะห์นั่นก็คือเรียกว่าอุตริกรรมในศาสนานั่นเองนะ เพราะฉะนั้น ถามพี่น้องก่อนเชื่อหรือยังว่าเมาลิดเป็นบิดอะห์ เชื่อหรือยังว่าเมาลิดมาจากชีอะห์ และถ้าใครทำเมาลิดแสดงว่าเขานั้นเลียนแบบ ชีอะห์และเป็นพฤติกรรมที่เป็นบิดอะห์นั่นเอง นะครับ อ่ะมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
อาจารย์เมื่อกี้มีคนก็ฝากถามว่าเวลาละหมาดละหมาดจะนาซะเสร็จแล้วอ่ะบางคนก็กลับบ้านบางคนก็ขอดุอาเนี่ยเขาแตกต่างกันหรือเปล่า ถามมาอย่างนี้
แตกต่างกันยังไง
แตกต่างกัน
ขอดุอาที่ไหน
ตอนยก
ตอนยุคประหยัดอ่ะ
ละหมาดเสร็จอะบางที่ก็ยกไปเลยบางที่ก็มีการขอดุอาอยู่
คือว่ามายัดก็เอาไว้ในสุเราอยู่
แต่ว่าแตกแตกต่างกันอย่างไร
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องครับ เรื่องราวของญะนาซะห์เนี่ยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซัรริอูบิลญะนาซะห์ จงทำให้ไว จัดการให้ไว ถามว่าทำไมนบีพูดแบบนี้ อัลลอฮ์จะได้สวรรค์อยู่แล้ว เอาฉันมาวางไว้ตรงเนี้ย แล้วจะได้สวรรค์ตอนไหนเนี่ย เข้าใจไหม เนี่ยจะไปสวรรค์จะได้จะได้สิ่งตอบแทนในอัลลัมบัรซักจะได้ความผาสุกอยู่แล้วแต่ เอาไว้อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อไรจะได้ล่ะนบีบอกคนดีเขาก็จะได้ตอบแทนในสิ่งที่ดี
คนไม่ดีก็จะได้
คนไม่ดีก็จะได้ในสิ่งที่เขาไม่ดี
ได้รับโทษไวๆ
อ่าจะได้พ้นพ้นว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นนบีบอกซัรริอูบิลญะนาซะห์จัดการญะนาซะห์ให้ไว เรื่องราวของญะนาซะห์พอเวลาตายเสร็จสับเรียบร้อยกะฟงกะฟันอาบน้ำมายัดละมงละหมาดเรียบร้อยนบีบอกทำให้ไวทำให้ไวทำยังไงล่ะทำให้ไวไม่ใช่ลวกๆนะ ที่ไวๆตรงนี้คือไม่ใช่ลวกๆไม่ใช่ชุยๆปฏิบัติกับคนปกติแบบไหนพวกเราแบบไหนญะนาซะห์ก็เป็นแบบนั้น ทีนี้เอาละ พี่น้องถามว่าแตกต่างกันไหมระหว่างเอามายัดไว้ในสุเราและกระดออกันก่อนหรือยกไปเลยเราดูตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีละหมาดตักบีรแรกอัลลอฮุอักบัรกล่าวว่า
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ฟาติฮะห์
ตักบีรอัลลอฮุอักบัรรอกาตที่สองกล่าวว่า
ศอลาวาตนบี
รอกาตที่สาม
อ่านดุอา
อ้าว อ่านดุอาด้วยเหรอ
ขอดุอา
ฮะ ตักบีรที่สามนี่อ่านดุอากันด้วยเหรอ
อ่านที่
อ่ะเดี๋ยวสิอ่านหรือไม่อ่าน
อ่าน
อัลลอฮุมักฟิรละฮูวารฮัมอันนี้อ่านดุอาเหรอ
ใช่ครับ
ตักเบรอีกตักเบรหนึ่งให้สลามเสร็จแล้ว
ไปตลาดข้างข้างเดียว
ข้างขวาข้างเดียวเสร็จแล้ว
กลับบ้าน
เราก็ยกมายัดไป ถามว่าเอาไปไหน
ไปกุโบร์
เอาไปกูโบสถ์ทีนี้ประเด็นคือเขาบอกว่าเฮ้ยวางก่อนทำไมล่ะขอดูอาก่อนคำถามเอ้าแล้วไอ้ตักเบรที่สามเมื่อกี้เราทำอะไรกัน หรือใครไม่ได้ขอ
มันไม่มันไม่ได้ขอแบบเขาว่าอาจารย์ก็เลย
ฮะ
ไม่ได้ขอแบบเขา
เอาไม่อยากเกณฑ์
เออไม่ได้ขอแบบเขาขอแบบเขาด้วย
อ๋อต้องแบบนั้น
ใช่
คำถามคือแบบนั้นนะแบบไหน แล้วเอามาจากใคร ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ใช่
ถ้าบอกว่ามีแบบที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปดูสินบีทำหรือเปล่า ถ้านบีทำ เรา ก็ต้องทำแต่ถ้านบีไม่ทำพี่น้องจำเอาไว้นะซุนนะห์ประการหนึ่งคือซุนนะห์เนี่ยไม่ใช่ว่า คือคือทำตามที่ท่านนบีทำนบียอมรับอ่ะยอมรับนบีบอกอ่ะทำนบีปฏิบัติคือปฏิบัตินี่คือซุนนะห์นบีมินเกาลินเอาตักรีรินเอาอะไรนะ
เปียลิ้น
เอาเฟียลินการกระทำการยอมรับคำพูดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือซุนนะห์ นี่คือซุนนะห์แต่ซุนนะห์อีกประการหนึ่งนั่นก็คือละทิ้งในสิ่งที่ท่านนบี
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ เนี่ยซุนนะห์อีกประการหนึ่งละทิ้งในสิ่งที่นบีนั้นไม่ได้ทำคำถามคือหลังละหมาดญะนาซะห์นบีทำอะไรล่ะ ก็นบีบอกสัตริอูบิลญะนาซะห์ แล้วบอกว่าจะขอดุอาก็ถามว่าตอนตักเบตนะอัลลอฮุมมักฟิรละฮูนะท่านอ่านอะไรอ่านอัตตะฮิยาเหรอ หืมบางชวาน เขาอ่านอัตตะฮิยา หรืออะไร ก็นี่คือซุนนะห์นบีอัลลอฮุมักฟิรละฮูวะรฮัมฮูอ่านไปจนกระทั่งจบเนี่ยคือซุนนะห์ของท่านนบีซุนนะห์นบีหลังจากนั้นมันมีไหมล่ะ มันไม่มีพอเสร็จแล้วเราก็ยกไปไปที่กูโบสถ์พอไปที่กูโบสถ์ทำยังไง
ดูอาก่อนจะวางมัสยิด
กบ
ก็มันมีขั้นมีตอนกันไปเอาเวลาเอาลงหลุม ก็มีดุอามีขั้นมีตอนกันไปพอเวลากบ เสมอหลุมแล้ว
ตัสบี
นบีบอกว่าไงอ่าพวกท่านทั้งหลาย
ตัสบี
ขอดุอานะตัสบีตัสบีแปลว่าอะไรยืนยันให้คนที่อยู่ในกูโบสถ์เนี่ยหนักแน่นต่อคำถามที่มาลาอิกะห์นั้นถาม
ผมจะให้คำตอบ
อ่านว่าไง อัลลอฮุมมะซับบิตฮุบิลกอลิสซาบิติฟิลฮายาติดดุนยาอัลลอฮุมมักฟิรละฮูวะรฮัมฮุอินนะกะอันตัลกอฟูรุรรอฮีม ไม่พี่น้องไม่ต้องอ่านแบบนี้ก็ได้นะ
มันมีหลายสำนวนใช่ไหมครับ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่พี่น้องจะอ่านอัลลอฮุมมักฟิรละฮูอัลลอฮุมมะซับบิตุบิลกอลิสซาบิติฟิลฮายาติดดุนยาอัลลอฮุมมักฟิรก็เอาว่าไป ถามว่าทำไมนบีบอกให้ทำฟาอินนะฮุลอานยุสอัลเพราะตอนนี้เขาถูกถามคำถามคือใครถาม
มาเลยกัน
มาลาอิกาถามนบีสอนเราแค่นี้ อ้าวอ่านดุอาตัสบีฮ์นานแค่ไหน
จนกว่าจะเชื่อแกะอะไรแบบ
ทำแพะทำแกะ หนึ่งตัว บังชวีมานี่สิ หลายรอบแล้วอ่ะ ตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้ว อ่ะบังชวี <laughs> อย่าซากันละ เออนี่อามองใหญ่แล้วไม่ให้สักที อ่า นะเพราะฉะนั้น การอ่านดูอาตัสบีฮ์ใช้เวลาในการทำแพะทำแกะหนึ่งตัวอ้าวเราก็คิดเอาว่านานแค่ไหน ก็เท่านั้นแหละครับ
อาจารย์มีคำถามอีกคำถามหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตายนี่แหละ คือเขาเนี่ยที่จะแจกตังคนที่มาละหมาดแต่เขาเนี่ยให้พ่อแม่คือการซอดะเกาะ เขายกหะดีษเรื่องการซอดะเกาะคือเนี่ยให้กับพ่อกับแม่ตายไปแล้ว
ครับ
อย่างนี้ใช้ได้ไหม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ปกตินะไก่เชียงให้กับคนตอบ เอ้ยไม่ใช่ให้กับคนตอบคำถามที่อยู่ข้างล่างเนี่ยต้องให้กับคนตอบข้างบนบ้างแล้วเนี่ย หลายคำถามแล้วนะ ล้อล้อเล่นล้อเล่น อ่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เมื่อบ่าวตายนบีบอกเหลือกี่อย่าง
สามอย่าง
สามอย่างหนึ่งช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ความดี
ความรู้
ความรู้ที่ยังไม่ต้องเรียนก็ได้ยังประโยชน์สอง
ส่วนก็ดียะ
ซอดะกอจาริยะห์สาม
ลูกหลานที่
ลูกที่ดีขอดอให้กับเขา เหลือสามอย่าง ประเด็นคือเจ้าภาพบอกว่านี่แหละฉันน่ะจะซอดะกอให้กับพ่อแม่ที่เสียชีวิตเนี่ยเนี่ยที่เป็นมายะห์เนี่ยฉันจะให้ ประเด็นคือในหะดีษนี้มีการอธิบายถึงการแจกตังหลังละหมาดคนตายหรือเปล่า ประเด็นคือเราเอาไปผูกเองใช่ไม่ใช่ มีไหม คำถามคือมีไหม เมื่อนบีไม่ได้ผูกแต่เราดันเอาไป ผูก อ้าว อาจารย์บอกงี้เอาแล้วนบีทำยังไงล่ะอ้าวไปดู ในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรี ซอฮาบะห์นี่ไปต่างเมือง กลับมาอัลลอฮ์อินนาลิลละห์ทำไม แม่ตาย แม่ตายอัลลอฮ์นบี แล้วจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย ฉันน่ะยังไม่ได้ทำอะไรให้กับแม่ฉันเลยนะนบีถามซอฮาบะห์คนนี้ เอ่อตอนที่แม่ของเจ้ามีชีวิตอยู่น่ะเธอชอบทำอะไร เธอชอบทำอะไร ซอฮาบะห์บอกอ๋อมะของฉันน่ะนะชอบทำซอดะกอฮ์อ้าวดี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 งั้นท่านทำซอดะกอฮ์ให้กับแม่หมายความว่าไงทำแทนแม่น่ะผลบุญที่เราทำน่ะถึงแม่ไหมถึง ซอดะกอฮ์ตรงนี้นั่นคือการเนียดให้กับแม่ทำแทน เช่น ทำสุเรา หนึ่งลูกหนึ่งหลังทำที่ไหนก็ได้ บางชาวานบอกว่าบิสมิลละห์อันเนี้ยนะอ่าบางชาฟีผมฝากไปหน่อยนะเสาหนึ่งต้นผมทำแทนแม่ซอดะกอฮ์จาริยะห์เราน่ะเป็นลูก
ทำแทนนะ
ทำแทนได้ไหม
ได้
หลักฐานจากไหนอ่ะ
จะมี
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ในซอฮีฮ์ของอิหม่ามบุคอรีแต่คำถามคือหลังละหมาดมาไอหลังละหมาดมายัดหลังละหมาดญะนาซะห์มีซุนนะห์แบบนี้หรือเปล่า เมื่อว่ามันไม่มีคำถามอีกคำถามหนึ่งท่านเอามาผูกเองใช่ไหมว่าจะต้องแจกตังหลังละหมาด โอ้ยพอละหมาดเสร็จปั๊บกับเด็กปะเนาะก็อาในกูโบก็ส่วนหนึ่งนะ บนสุเราก็ส่วนหนึ่งนะ ผมเคยเจอ แม่ไอเรากะกะว่าเราน่ะไวแล้วนะ เราน่ะไวแล้วไปไม่ทัน คือคือเขาแย่งกันเขาแย่งกันแย่งยังไง มายัดเนี่ย วาเรตเขาเน่ะ เป็นซุนนะห์ แต่เขาอยู่ในมุเกมที่ เป็นบิดอะห์พูดกันง่ายๆแล้วผมของ่ายๆแล้วกันจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะ พอเวลาไปละหมาดในมุเกมแบบนี้อิหม่ามก็จะตั้งกฎเลยเฮ้ยไอ้หวังถ้าละหมาดตรงนี้ละหมาดเสร็จต้อง
แจกตังค์
ดออและต้องแจกตังค์ด้วยแล้วพอเวลาไปฝังในกูโบ ก็จะต้องมี
แต่ละเกณฑ์
ตะละเกนด้วยนะเขาตั้งเงื่อนไขแบบนี้เอาไว้ เอาละสิอาจารย์ยังไงช่วยฉันหน่อยเถอะยังไงช่วยฉันหน่อยเถอะเฮ้ยไอ้เราก็นึกในใจจะไปช่วยยังไง เราก็แนะนำเอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะสมมุติว่ายาซีนตายเนี่ยเอาไปฝังที่คอยรอดนะไปฝังในมัสยิดที่เป็นซุนนะห์ผมถามนิดนึงพี่น้องมีปัญหาไหม มันไม่มีปัญหาแต่ประเด็นคือเอาละเอาญาติญาติเขาก็บอกขอแล้วกันขอแล้วกัน ฝังตรงนี้จะได้อยู่ใกล้ๆมะเขาอืม ไม่เกี่ยวอะไรเลยอยู่ใกล้มะเขา ฮะบางคนบอกว่าขอที่สูงๆนะทำไมอ่ะเดี๋ยวน้ำท่วม เฮ้ย ฉะนั้นไอ้ผมก็เออเดี๋ยวเด็กๆไปอ่านตัสบีดนะตัสบีดแบบเราอะตัสบีดแบบเราพอเวลาไปถึงปั๊บโอ้โหลั่นกูโบเลย อ่ะเราก็อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆพอเวลาเขาฝังดินเสมอหลุมเราก็ตัสบีดไปเสร็จแล้วเราก็ กลับ แค่นั้นประเด็นคือพอเวลาเราเอาไปผูกโดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ผูก มันจึงเกิดพฤติกรรมมันจึงเกิดอุตริกรรม ขึ้นมาในศาสนาเมื่อนบีไม่ได้ทำแบบนี้แต่เราไปทำ เราบอกว่าเอ้ยไอตอนอื่นก็ทำแต่ไอตอนเนี้ยขอทำหน่อยเถอะไม่ทำแล้วมัน มันตังหงิดตังหงิดอ่ะ จะไปตังหงิดตังหงิดทำไมล่ะ ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นความแตกต่างเมื่อกี้ถาม ซุนนะห์นบีคืออะไรล่ะ เอาซุนนะห์นบีเป็นเกณฑ์ และเราก็ทำแบบฉบับทำตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแค่นั้นเองครับง่ายๆแต่ถ้าเราไปในพื้นที่ที่เราทำไม่ได้ เบื้องต้นนะผมแนะนำ พี่น้อง ญาติเราครอบครัวเรา ให้อยู่ในสิ่งที่ดีที่สุด เรารู้ว่าถ้าถ้าเอาไว้มูเกมนี้ถ้าฝังมูเกมนี้ ต้องทำแบบเขา พี่น้องยอมเหรอ ถามนะพี่น้องยอมไหม โอ้ไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก พี่น้องต้องรับนะ ถ้ายอมให้ใครมาทำกับคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่ทั้งทั้งที่เรานะเป็น ลูกเรานะเป็นวารัสเป็นเป็นลูกที่จะต้องดูแลแต่เราไปยอมไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องต้องยอมรับนะพฤติกรรมแบบนี้นะว่ามันบกพร่องที่ตัวเราแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไอ้นี้ ไอ้บัง เอางี้ดีกว่าไปฝังที่อื่น เดี๋ยวฉันเคลียร์ให้มันจะได้จบเนี่ยมัสยิดนี้เขามีแบบปกติธรรมดาไม่ได้คิดอะไรอะกูโบกลางก็ได้พี่น้อง ตายมัสยิดนี้จำเป็นที่จะต้องฝังมัสยิดนี้ปะ ไม่นะ แต่มันเป็นแค่เพียงสับบุรุษอ่ะมูเกมนี้เอามันก็ต้องเอาอย่างที่ว่ากันไปแต่ถามว่าฝังที่อื่นซ้อไหม ถ้าบอกว่าซ้อไม่ซ้อแล้วมันเอาไปเกี่ยวไปผูกกันคนถูกฉลามกินทำไงไม่ได้ฝัง งนคนถูกงูรัดงูกัดไปป่าอเมซอนอย่างเงี้ยตาย ยุ่งแล้วทำไงกันล่ะ เพราะฉะนั้นคนน่ะไปอยู่บัตซักทั้งหมดแหละแต่พฤติไอ้ไอ้ที่ที่เขาตายน่ะเขาตายแบบไหนอยู่อย่างไรและถ้าเขาตายแล้วคนอยู่จำเป็นที่จะต้องทำให้กับเขา ถ้าใครไม่ทำเลยบาปทั้งหมู่เกมแต่ถ้าคนหนึ่งคนใดทำพ้นแต่คนหนึ่งคนใดทำตรงนั้นคำถามคือจะทำอย่างไร นี่แหละ เราต้องเอาตามแบบฉบับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามนะพยายามนะครับ อ่ะเอาไว้แค่นี้ดีกว่านะ โอเคนะครับนะขอดูอา เออเอาขอดุอานะอัลลอฮุมะซิดนาอิลมาวะรซุกนาฟะฮมะโอ้อัลลอฮ์ขอดุอาให้พวกขอดุอาพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาเพิ่มพูนความรู้ที่ยังประโยชน์ให้กับพวกเราขอดุอาให้พวกเรานั้นได้รับทางนำที่ถูกต้องทุกๆคนนะครับอินชาอัลลอฮ์ วันนี้จากลากับพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์